สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159 ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆ ถูกกำหนดไว้แล้ว คลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตาของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผม เราจะมีการเปิดไพ่ย้ำดวงชะตานะครับผม เราจะดูดวงโดยนะครับ ดูดวงของคนลายมือกากบาทนะครับ หมอซันเชื่อว่าดวงชะตาในปี 2565 มีการเปิดไพ่ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมว่าดวงชะตาของท่านดวงแรงให้รีบนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตากันนะครับ ดวงแรงให้รีบ ดวงแรงให้รีบแรงยังไงนะครับ ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับอาถรรพ์ X ตรงกลางหัวใจกากบาทของท่านนั่นเองนะครับ มันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านนะครับ อย่างเช่นอะไรครับ การเฉียดเป็นเฉียดตาย การเฉียด การรอดพ้นมา การพุ่งแล้วก็ร่วงอย่างรวดเร็วนะครับผม รุ่งแล้วก็ร่วงอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นอะไรครับผม การทำธุรกิจการงาน นะครับผม มันบทจะดีขึ้นมานะครับ แล้วอยู่ดีๆก็ร่วงทันที เพราะฉะนั้นเราจะต้องระแวดระวังนะครับ เราจะต้องระแวดระวังในปี 2566 นะครับ ในปีนี้ท่านต้องระแวดระวัง บทจะดีท่านต้องรีบเอาให้เต็มที่ เอาให้เร็ว แล้วเก็บเงินให้มั่นคง ไม่งั้นสิ่งที่ท่านได้มาล้าน2ล้านบางคนแล้วแต่คนด้วยนะครับล้าน2ล้านได้มาแล้วมาลายหายไปสิ้น อย่างนี้จบนะครับผมจบนะครับสำหรับอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราพูดได้เลยว่าดวงแรงให้รีบ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังและเก็บสะสมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับผมดวงชะตาชีวิตนะครับ ดวงแรงให้รีบให้รีบทำอะไรบ้างนะครับผมนะครับ เปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับบ่งบอกได้เลยว่าชะตาชีวิตจะดวงเปิด สมหวังดังใจหมายนะครับ ความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นอย่างมากที่สุดด้วยณ ดวงชะตาของคนลายมือกากบาทอาถรรพ์ X ตรงกลางหัวใจในปี 2516 นะครับ เราทำนายว่าเดี๋ยวต้นปีก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว มันถึงเวลาแล้วมันถึงโอกาสแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านอดทนมานานลำบากมาเยอะแล้ว เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแล้วสำหรับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับผมท่านจะต้องระแวดระวังเป็นอย่างมาก เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเงินทองวาสนาถูกหวยก็ได้นะครับผมกำลังประเดประดังเข้ามาก็รอดูนะครับผมว่าดวงชะตาจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่นะครับแต่หมอท่านเชื่อไปตามไพ่ว่าดวงชะตาของท่านจะดวงเปิด นะครับรุ่งโรจน์ประสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย นะครับไพ่ใบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงบ้าน นะครับผมที่ดินนะครับจะทำธุรกิจการงานอะไรก็ประสบความสำเร็จ นะครับผมท่านจงเชื่อไปตามนี้นะครับผมเพราะว่าเราดูทางด้านบวกนั่นเอง นะครับผมเราดูทางด้านบวกนั่นเองนะครับทางด้านลบเราไม่ค่อยอยากดูกันนะครับผมแน่นอนทางด้านลบมันต้องมีอยู่แล้วอาถรรพ์กากบาทเอกอะ มันต้องมีอยู่แล้วแต่ให้ท่านระวังก็คือว่าถ้าสิ่งดีๆเข้ามาให้เก็บให้เรียบให้โกยให้เรียบนะครับบุคคลท่านใดที่เป็นศัตรูท่านปราบให้เหี้ยนเตียน นะครับศัตรูในที่นี้ก็คือว่าอย่าไปข้องเกี่ยวนั่นเอง นะครับอยู่หนีให้ไกลก็ถือว่าเหี้ยนเตียนแล้วอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา นะครับเพราะว่าดวงชะตาท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาและบริวารเป็นยังไงนะครับในเมื่อมีเงินทองเข้ามาแล้วต้นปีทำนายอย่างเงี้ยนะครับผมมีเงินทองเข้ามาแล้วมีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งดีๆเข้ามาอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับ โอ้โห นะครับผมบริวารถือว่าดีมากนะครับจะนำพาโชคลาภทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังให้แก่ท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าปิดกั้นนะครับผมท่านอย่าเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แต่หูเบาก็ไม่ได้นะท่านต้องดูให้เป็นว่าคนนี้มาด้วยความจริงใจหรือไม่ นะครับลูกน้องคนนี้ดูแลใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าคนที่อายุน้อยกว่านั่นเอง นะครับจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาให้แก่ตัวท่าน นะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะรับเอาไว้ นะครับรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามอบให้แก่ท่านแล้วท่านต้องควรดูให้เป็นใช้ให้เป็นอย่าผิดพลาดอย่าไปประหารคนผิด นะครับคนนี้เขาให้คุณนะครับอย่าให้เขามาว่าเราบอกว่าเป็นเจ้านายภาษาอะไรดูลูกน้องไม่เป็นคนคนนี้เราจริงใจมากที่สุดนะครับมอบให้ทุกอย่างนะแต่กลับเข้าใจเขาผิดเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระแวดระวังในปีนี้นะครับดวงชะตาเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จถูกหวยรับทรัพย์รวยโชค นะครับผมแต่ว่าระวังบริวารของท่านดีมากๆนะครับบริวารจะให้โชคให้บุญให้สิ่งดีๆแนะนำทางที่ดีนะครับผมอายุน้อยกว่าก็จริงแต่ว่ามีประสบการณ์ใหม่ๆมีการความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับผมท่านควรที่จะรับและเปิดใจนะครับผมรับสิ่งที่เขามอบให้แก่ท่านนะครับอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดนะครับไม่เอานะไม่เอานะนะครับอย่ามีอีโก้นะครับอย่ารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจบารมีวาสนาด้วยอายุเยอะกว่าเราไม่วัดกันตรงนั้นเราวัดด้วยจิตใจอายุน้อยกว่าแต่เก่งกว่าก็มี นะเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพอเปิดรับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเปิดไพ่ดู นะครับถ้าเปิดรับแล้วจะเป็นยังไง นะครับผมเปิดรับแล้วนะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีและมีเรื่องให้เปลี่ยนแปลงในลักษณะ ที่มีให้มีตัวเลือกนะครับมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วมีตัวเลือกด้วยบางทีเราเปลี่ยนแปลงโดยการฝืนดวงชะตาขัดดวงชะตาก็ไม่เหมาะสม แต่ว่าดวงชะตานี้เขาเรียกว่ามีตัวเลือกนะครับอาถรรพ์กากบาท X มีบริวารเยอะเป็นคนเมตตากรุณามอบชอบมอบสิ่งของให้กับบุคคลอื่นนะครับผมชอบมอบแนะนำอาชีพการงานแต่สุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยเหลือท่านสักคน นะครับหมอซันทำนายอย่างนี้เลยนะครับอาถรรพ์กากบาทเอกมันเป็นอย่างนี้ นะครับผมมันไม่มีใครช่วยท่านได้สักคนแต่ว่าท่านนี่แหละจะเป็นคนที่ช่วยตัวเองนะครับจะมีคนเยินยอสรรเสริญอำนาจบารมีวาสนาสรรเสริญในสิ่งที่ท่านประสบความสำเร็จนะครับวันไหนที่ท่านตกต่ำนะครับตกต่ำเบี้ยดินท่านก็จะโดนเหยียบย่ำให้มันจมดิน เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไหมล่ะท่าน นะครับแต่ไพ่ใบนี้ผมบอกได้เลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีตัวเลือก นะครับก็เลือกให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและความรักด้วย นะครับความรักก็เลือกให้ดีแล้วกันจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าจะมีความรักเข้ามานะครับเลือกให้ถูกทางอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดแก่ตัวท่านเพราะว่าอาถรรพ์กากบาทเอก นะครับผมในเมื่อเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วอ่ะดูเหตุการณ์กันต่อ นะครับเหตุการณ์กันต่อความรักแช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายมีคนคอยประจบประแจง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะเจอปัญหาเข้ามารุมเร้านะครับผมไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสุขนะครับความสุขแช่มชื่นสมหวังราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ว่ามีคนคอยประจบเพราะว่าท่านมีความสุขท่านมีของดีท่านมีเงินทองมีทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในปีนี้ นะครับสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวย นะครับผมต้องทำนายอย่างนี้แหละผมทำนายว่ามันรวยรวยรวยนะครับผมท่านจะรวยนะครับผมดูคลิปนี้นะครับผมท่านจะรวยนะครับแล้วท่านรู้สึกว่าจิตตกเมื่อไหร่ดูคลิปหมอซันนะครับบอกได้เลยว่าหมอซันนะครับพยายามให้กำลังใจท่านทั้งหลายนะครับถือว่าเป็นสะพานบุญอย่างหนึ่งเพราะว่าต่อให้ท่านเจอปัญหาที่รุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวอาถรรพ์กากบาทเองเจออยู่แล้วนะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอกหักรักคุดนะครับรักซ้อนโอ้โหเยอะแยะนี่นะครับคือ กากบาทเอ็กนะครับผมแต่ว่าปัญหาเรื่องดีๆจะไม่มีหรอ มันต้องมีอยู่แล้วนะครับเรื่องดีๆก็จะประเดประดังเข้ามาในปีนี้แหละนะครับโกยให้เรียบโกยให้เรียบปราบคนไม่ดีออกไปให้หมดนะครับจะสมหวังดังใจหมายเปิดไพ่กันต่อ นะครับดวงชะตานะครับผมอาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้เขาเรียกว่ามันมีด้านมืด นะครับมันมีด้านมืดที่อยู่บริเวณรอบกายของท่านนะครับท่านอาจจะทำอะไรเทาๆก็ได้นะครับบริเวณรอบกายของท่านทำให้ท่านดึงดูดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนั้น นะครับด้านมืดนะครับผมนะครับอาจจะไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับมันก็แต่ว่ามันด้วยสิ่งแวดล้อมนะครับผมแต่ว่าภายในจิตใจท่านไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ นะครับมันดึงดูดอะไรบางอย่างเข้าไปในชะตาชีวิตทำให้ท่านรู้สึก จะใช้คำว่าท้อแท้ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความฮึกเหิมแต่ว่าภายในใจมันไม่ต้องการเป็นสิ่งนั้นหรอก นะครับมันไม่ต้องการเป็นสิ่งนั้นหรอกสิ่งที่เทาๆ dark อย่างเงี้ยนะครับต้องไปต่อสู้กับใครบางคนนะครับต้องอยู่อย่าง bad bad อย่างเงี้ยนะครับผมมันไม่ได้ นะครับกับชะตาชีวิตของท่านนะครับผมและชะตาชีวิตนะครับบ่งบอกได้เลยว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา นะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีวาสนานะครับของกินของใช้ใช้จ่ายต่างๆอาจจะฟุ่มเฟือยหน่อยในปีนี้ นะฟุ่มเฟือยเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับมีกินมีใช้อะดีไหมล่ะนะครับปีนี้จะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะครับท่านเคยเจอไหมเหลือเก็บมันกินเท่าไหร่มันก็ไม่หมด นะผมมันเหลือเก็บไงนะครับแต่ว่าบางคนมันกินเข้าไปแล้วมันหมดเลย อันนั้นมันไม่พอหาได้โอ้โหวันนี้ดีใจได้มา 3-4 หมื่นนะผมใช้หมดเลยมันไม่พอมันต้องหาได้เยอะกว่านั้นเพราะฉะนั้นดวงชะตามันจะทำนายว่าท่านจะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้นะครับใช้ไม่หมดเอาง่ายๆนะครับเก็บกลับบ้านเอาไปให้หมาที่บ้านกิน <laughs> ถึงขั้นนั้นเลยนะครับเราก็ทำนายกันไปเรื่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาวาสนาจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย นะครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อนะครับโอ้โหถือว่าเกณฑ์ชะตาในปีนี้ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเจอสิ่งดีๆอำนาจบารมีวาสนาไม่ว่าจะเป็นคนรักนะครับคนรักจะนะครับผมจะนำพาอะไรบางอย่างมาให้แก่ตัวท่านนะครับดึงเรื่องดีๆเข้ามาแนะนำการเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะครับไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือว่าไปทำธุรกิจต่างประเทศขึ้นอยู่อายุของท่านนั่นเอง นะครับท่านอาจจะรู้สึกว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปทางด้านได้ดีนะครับชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนแปรผันไปปีนี้รู้สึกว่ามันสดชื่นเป็นพิเศษ นะครับสดชื่นเป็นพิเศษแช่มชื่นเป็นอย่างมากแล้วเรื่องบางอย่างอาจจะต้องปล่อยปละละเลยทิ้งมันไป นะครับให้มันมาลายหายไปสิ้นนะครับเรื่องที่มันเลวร้ายยังไงเราแก้ไม่ได้หรอกนะครับเรื่องที่มันเลวร้ายยังไงมันแก้ไม่ได้ ถ้าแก้ไม่ได้แล้วท่านควรทำยังไงท่านก็ควรที่จะปล่อยมันไปตามน้ำนี่แหละนะครับให้มันลอยมาลายหายไปสิ้นนะครับฝากพ่อแม่ธรณีเป็นสะพานบุญฝากไปเลย นะครับผมฝากนะครับหรือว่าจำเริญแม่น้ำเลยนะครับของต่างๆของอาถรรพ์ลึกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าได้มาแปลกๆก็จำเริญไปเลยนะครับผมสิ่งดีๆจะพลิกผันนะครับผมดวงชะตาท่านนะครับผมนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดมันเหมือนมีอะไรบางอย่าง มีอะไรบางอย่างที่ปลดปล่อยออกมาจากภายในกายของท่านท่านรู้สึกว่ามันถึงเวลาของเราแล้ว มันถึงวินาทีของเราแล้วแหละมันถึงเวลาที่เราจะต้องสะใจ สะใจใช้คำนี้เลยนะสะใจกับสิ่งที่ฉันได้รับนะครับเอ็งดูถูกข้ามันหนักหน่วงเจ็บปวดรวดร้าวนะครับอาถรรพ์กากบาทเอ็กไง บางคนไม่เข้าใจไอ้หมอจะมาพูดเรื่องนี้ทำไมนะผมอาถรรพ์กากบาทเอ็กมันโดนมันเยอะโดนมันเยอะเจ็บปวดรวดร้าวเหยียบย่ำให้มันจมธรณี ถึงเวลาของเรานะครับเราไม่ได้ทำเขากลับนะแต่หมอจะไม่ทำนายอย่างนั้นให้ท่านไปคิดเอาเองนะผมท่านกำลังจะปลดปล่อย นะครับปลดปล่อยดวงวิญญาณก็ได้นะปลดปล่อยพลังภายในใจพลังความรู้สึกถึงเวลาฉันจะได้กล้าออกมาพูดบ้างไม่ใช่โดนด่าอย่างเดียวนะครับเจ้านายด่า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 นะครับแต่เรารับฟังอย่างเดียว อุดหูไว้นะผมแต่ถึงเวลาที่เราจะกล้าเอ่ยปากออกมาว่าด่าเราทำไมล่ะครับ นะครับ เราไปทำอะไรให้กับคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชนะในลักษณะนี้ในปี 2566 นะครับอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับคลิปนี้เป็นคลิปตอนที่1นะครับเดี๋ยวหมอซันจะไล่ตอนที่2นะครับดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเราจะดูกันจริงๆนะดูกันยืดยาวดูกันไม่จบนะครับเรื่องราวการทำนายดวงเนี่ยดูกันยืดยาวดูกันไม่จบนะครับผมนะครับดวงชะตาอาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้มันรู้สึกว่าท่านรู้สึกว่ามันไม่ได้สมหวังนะครับไม่รู้สึกแช่มชื่นแต่ว่ามันยังมีมนต์เสน่ห์เกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักนะครับ The Moon นะครับมีมนต์เสน่ห์เกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักเพราะฉะนั้นช่วงชะตาณเวลาหนึ่งในปี 2516 นะครับผมท่านอาจจะต้องเกี่ยวกับทำให้การงานการเงินชะงักเกี่ยวกับเรื่องความรักได้นะครับความรักของท่านอาจจะมีการนะครับลาจากหรือว่ามีการ เสียใจเกิดขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปรผันนะครับผมมีคนใหม่ประมาณนี้หมอซันจะบอกประมาณนี้นะผมมีคนใหม่นั่นเองเอาง่ายๆจบผมมีคนใหม่นะผมแล้วเรื่องราวใหม่ๆคู่รักใหม่จะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเจอคนใหม่ นะครับผมและก็มีทางด้านนะครับผมทั้งสองด้านเข้ามานะครับท่านก็เลือกให้ดี นะครับเหมือนกับมันพูดประอืดประอมพูดไม่ออกนะครับผมคนนั้นคนเก่าเราก็รักนั่นแหละ นะครับผมแต่จะมีสองคนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ นะครับผมนะครับเปิดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับอำนาจบารมีวาสนา Empress เลย Empress เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านจะเจอเขาเรียกว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าพลังอำนาจ Empress บ่งบอกถึงความจริงจังเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจริงใจ นะครับผมไม่ล้อเล่นฉันไม่ได้เพื่อนเล่นคุณถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะครับผม Empress เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชะตาในช่วงนี้ท่านอาจจะรับทรัพย์โรยโชคสมหวังดังใจหมายแต่ว่าจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดกับใครบางคนนะครับไม่ล้อเล่นฉันไม่ล้อเล่นกับคุณนะฉันไม่ได้ล้อเล่นกับคุณนะครับถ้ามีลูกขึ้นมาเนี่ยเป็นลูกขึ้นมานะครับผมถ้ามีลูกก็จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับผมไม่ล้อเล่นน่ากลัวเหมือนกันนะคำนี้มันมีอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมมีอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมโอ้โห ชีวิตจะมีความสุขอะไรขนาดนั้นนะครับอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจหมอซันทำนายอย่างนี้เลยนะครับท้ายปี 2566 ท่านจะประสบเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกหวยรางวัลที่1 72 ล้านนะครับ บางคนบอกเป็นไปได้เหรอ72 ล้าน อย่าคิดในแง่ลบทำไมเราจะเป็นไม่ได้นะครับผมมีคนทำมาแล้วแล้วทำไมเราทำไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย นะครับผมโอเคครับขอให้ทุกท่านแช่มชื่นประสบเร็จราบรื่นเป็นไปได้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ